ในอดีตกาลณพระราชวังอันโออาเจ้าชายผู้ใฝ่รู้เดินเตร็ดเตร่ในสวน พระเกศาหยักศกขับกับแสงแดดอ่อน ท่ามกลางเสียงนกร้องเจ้าชายยังมีบางสิ่งค้างคาใจ ทำไมเมื่อพูดถึงพระมหากษัตริย์คำพูดถึงแตกต่างจากคนทั่วไปเสมอ เจ้าชายบ่นเบาๆกับตนเองทันใดนั้นนกวิเศษปีกสีทองโผบินลงมา ถ้าเจ้าชายอยากรู้ข้าจะพาไปรู้จักกับคำราชาศัพท์เอง เสียงนกใสกังวาน เวลาพูดถึงพระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์จะต้องใช้คำราชาศัพท์เพื่อแสดงความเคารพและให้เกียรติ นกวิเศษเริ่มอธิบาย ลองดูนะ ถ้าพูดถึงการดำรงชีวิตประจำวัน กิน จะเรียกว่า เสวย นั่ง ก็คือ ประทับ นอน ว่า บรรทม พูด คือ ตรัส ฟัง คือ ทรงสดับ และ เห็น คือ ทอดพระเนตร เจ้าชายทวนช้าช้าอ๋อ กินคือเสวย นั่งคือประทับ เห็นคือทอดพระเนตร แบบนี้ใช่ไหม ใช่แล้ว นกยิ้มรับ และถ้าพูดถึงอวัยวะร่างกาย หัว คือ พระเศียร มือ คือ พระหัตถ์ เท้า คือ พระบาท ถ้าเราเห็นภาพพระมหากษัตริย์ยกมือ ก็ต้องพูดว่า ยกพระหัตถ์ ใช่ไหม เจ้าชายถาม เก่งมาก คราวนี้ในเรื่องครอบครัวและชีวิตบ้าง เกิด คือ ประสูติ ตาย จะใช้คำว่า สวรรคต ลูก คือ พระราชโอรส หรือ พระราชธิดา ภรรยา คือ พระมเหสี พ่อ คือ พระราชบิดา แม่ ก็คือ พระราชมารดา แปลว่าถ้ามีพระโอรสประสูติก็ต้องใช้คำเหล่านี้ด้วย เจ้าชายพูดถูกต้องและยังมีคำสำหรับสิ่งของเช่น บ้าน คือ พระราชวัง เสื้อผ้า คือ ฉลองพระองค์ รถ ว่า พระราชพาหนะ ชื่อ คือ พระนาม และ ของใช้ คือ เครื่องราชูปโภค เจ้าชายยิ้มกว้าง เข้าใจแล้ว เสื้อผ้าของพระมหากษัตริย์ต้องเรียกว่า ฉลองพระองค์ เวลาผ่านไปเจ้าชายยิ้มเปี่ยมความภูมิใจ อ๋อเข้าใจแล้ว คำราชาศัพท์ทำให้เราแสดงความสุภาพและเคารพอย่างแท้จริง นกวิเศษบินวนรอบด้วยความปลาบปลื้ม เก่งมากจำไว้นะ ต้องใช้ให้เหมาะสมกับวาระ เสียงบรรยายสุดท้ายแว่วมา คำราชาศัพท์มิใช่แค่ถ้อยคำพิเศษ แต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความเคารพ และความงามในภาษาไทยที่เราควรภาคภูมิใจตารางสรุปคำราชาศัพท์ ยี่สิบ คำ หมวดคำทั่วไป คำราชาศัพท์ชีวิตประจำวันกินเสวย นั่งประทับนอนบรรทม พูดตรัสฟังทรงสดับเห็นทอดพระเนตรร่างกายหัวพระเศียรมือพระหัตถ์เท้าพระบาทครอบครัวและชีวิตเกิดประสูติตายสวรรคตลูกพระราชโอรส พระราชธิดาภรรยาพระมเหสีพ่อพระราชบิดาแม่พระราชมารดาสิ่งของและสถานที่ บ้านพระราชวังเสื้อผ้าฉลองพระองค์รถพระราชพาหนะชื่อพระนามของใช้เครื่องราชูปโภค